โรงเรียนบ้านตามุง ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ 2 ตำบลเชิงคีรี อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานโดย นายมหามะนาววี มะเกะ การอ่าน การเขียนภาษาไทย นับเป็นทักษะที่สำคัญในยุคปัจจุบันที่โรงเรียนจะต้องเสริมสร้างให้เด็กสามารถอ่านออกเขียนได้ ปีพุทธศักราช 2552 โรงเรียนได้ริเริ่มโครงการการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทย เพื่อตอบสนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาส เขต 1 เพื่อให้การดำเนินงาน การพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทยของนักเรียนโรงเรียนบ้านตามุง ทางผู้บริหารนายมหามะนาววี มะเกะ จึงได้ดำริให้มีการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน โดยโรงเรียนบ้านตามุงได้มีการจัดทำหลักสูตรออกมาเป็น 2 หลักสูตรสำหรับการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยของนักเรียนโรงเรียนบ้านตามุง หลักสูตรที่ 1 หลักสูตรสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดย นางสาวสุไลดา ยีมะยี และนางสาวเวโนรไอซะ สือเม โดยแบ่งนักเรียนออกมาเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 นักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านและการเขียน กลุ่มที่ 2 คือนักเรียนที่สามารถอ่านออกเขียนได้ในระดับพอใช้และดี หลักสูตรที่ 2 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยแบ่งออกมาเป็น 7 ขั้นบันได ขั้นบันไดที่ 1 ได้ตีกรอบเนื้อหาที่จำเป็นสำหรับนักเรียนที่มีความรู้พื้นฐานด้านภาษาไทย นั่นก็คือ เนื้อหาเกี่ยวกับพยัญชนะ สระ และแม่กอกา ขั้นที่ 2 ด้านการผันวรรณยุกต์ ด้านที่ 3 มาตราตัวสะกดที่ตรงรูปและไม่ตรงรูป ด้านที่ 4 อักษรนำและคำควบกล้ำ ขั้นที่ 5 รอหันและการันต์ ขั้นที่ 6 ประโยค ข้อความ การผูกเรื่อง และการจับใจความสำคัญ ขั้นสุดท้าย ขั้นที่ 7 การอ่านออกเสียง การอ่านในใจ และการตอบคำถามจากเรื่อง และการเล่าเรื่อง การเขียนเรื่อง ผลตอบรับจากการจัดกิจกรรมภาษาไทยสี หรือกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย สามารถสังเกตได้จากพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนที่นำไปประยุกต์ใช้กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ในชั้นเรียน
หู ไหล่ หัว หัว หู ปาก ปาก ไหล่ หัว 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 ตรงนี้เหรอ หัว ยก อ่านว่าอะไร ตราชู ตราชู พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ พยัญชนะต้นคืออะไร พยัญชนะต้น ตอเต่าคู่กับ รอเรืออ่านว่า ตรา ตราชู อ่ะ ต่อไปคำที่สาม B1 กา B1 นักเรียน B1 ต่อไป กระหู ไหล่ หัว หัว นั่งลง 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 หัว ไหล่ หู ยืด แล้วดูว่าไง
มีสี่ตัว ตัวแรก ไม้อะไร
ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา
อ้าว วันนี้ครูกวนมีการ แต่ว่าการผันเสียงมีทั้งหมดสี่ใช่ไหม สี่หรือว่าห้า การผันเสียง มีทั้งหมดห้า อันแรกก็คือเสียง
สามัญ
สามัญ อันที่สอง เอก อันที่สาม โท
ตรี จัตวา
ถ้าเอก ถ้าเอก เสียงแบบไหนเอก แบบไหนเอ่ย ไม่เป็นไร เริ่มจากเสียงสา เสียงสามัญ
กา
อ่านว่า
กา
ต่อไปเป็นเสียงอะไรแล้วนะ
เอก
เสียงเอกค่ะ อ่านว่า ลองสะกดสิ กอ
อา ไม้เอก กา
โอเค หลังจากนั้นเสียงอะไรต่อ
ไม้โท
เสียงโทแบบไหนนะ เสียงโทแบบนี้ไหม
ใช่
ใช่ ลองสะกดสิ
กอ อา ไม้โท กา
หลังจากโทเป็นเสียง
ตรี
เสียง เก่งมาก อ่ะ ลองสะกดสิ
กะ
อ่ะ ลองสะกดเป็น
กอ อากา ไม้ตรี กะ
โอเค หลังจากนั้นเสียงอะไร
จัตวา
เสียงจัตวา
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ครับ ก็เรื่องของไทยสีนะครับ ที่มาที่ไปของการเรียกชื่อว่าไทยสี เราก็ใช้สีที่เขาใช้ในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งจะมีสีเขียว สีเหลือง และก็สีแดงนะครับ เช่นเดียวกันกับนักเรียนของเราที่เราสมมุติว่านักเรียนของเรานั้นอยู่ในภาวะของแต่ละสีที่กล่าวมานะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีแดงก็หมายถึงว่านักเรียนของเราอยู่ในขั้นวิกฤตที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษ ส่วนสีเหลืองนั้นก็เป็นสีที่รองลงมานะครับ ไม่ถึงกับอันตราย แต่ก็ต้องอยู่ในควบคุมดูแลเช่นเดียวกัน ส่วนสีเขียวนั้นเราก็กำหนดว่านักเรียนกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มที่ปลอดภัยนะครับ สามารถที่จะได้เรียนตามปกตินะครับ ฉะนั้นเราจึงเรียกโครงการไทยสีนี้เพื่อที่จะยกระดับแก้ไขปัญหาของการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของโรงเรียนบ้านตามุงนะครับ ทฤษฎีที่เราใช้นะครับก็คือการเรียนรู้ในสิ่งที่ง่ายไปสู่สิ่งที่ยากนะครับ ซึ่งเราแบ่งเป็นขั้นตอนหลายขั้นตอนด้วยกันนะครับ กล่าวอย่างย่อๆ ก็คือกลุ่มสีแดงเนี่ยเราจะให้นักเรียนได้รู้จักกับพยัญชนะผสมสระ อาจจะเป็นสระเสียงยาวในลำดับแรก แล้วเราก็จะให้มันยากขึ้น หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนเขาผสมสระกับพยัญชนะได้แล้ว เราก็จะให้เสียงผันเสียงตามวรรณยุกต์ เอก โท ตรี จัตวา ในกลุ่มของพยัญชนะอักษรสูง อักษรกลาง และก็อักษรต่ำนะครับ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนได้อ่านสระเสียงสั้น สระเสียงยาว แล้วก็ผันตามวรรณยุกต์ได้ถูกต้องแล้ว เราก็จะเพิ่มความยากของเนื้อหาวิชาต่อๆ ไป จนกระทั่งว่านักเรียนดังกล่าวนั้นนะครับ ผ่านในเรื่องของขั้นพื้นฐาน แล้วสามารถที่จะเรียนได้ตามปกติตามลำดับชั้นที่นักเรียนอยู่นะครับ นั่นคือที่มาที่ไปของไทยสีนะครับ เราใช้การเรียนการสอนไทยสีนี้เพื่อที่จะ เป็นการแบ่งกลุ่มนักเรียนตามความสามารถของนักเรียนเป็นกลุ่มย่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่คำนึงถึงว่านักเรียนคนนั้นจะอยู่ในป.ไหน แต่เราจะ คัดตัวนักเรียนว่าเขามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน ควรที่จะอยู่ใน การเรียนการสอนของ สีแดงหรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีเขียวนะครับ นี่คือ จุด เน้นที่เราเรียกว่าไทยสีนะครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาตินีดะเลนะคะ หัวหน้าวิชาการ ในฐานะที่ โรงเรียนบ้านตามุงได้ดำเนินการกิจกรรมภาษาไทยสี ซึ่งแต่เดิมเราใช้คำว่าภาษาไทยสีนะคะ แต่ เมื่อ ต้นเทอมปีการศึกษา 2565 เราได้เปลี่ยนจากภาษาไทยสีเป็นภาษาไทยกลุ่ม เพื่อที่จะแบ่งกลุ่มตามสภาพปัญหาของนักเรียนนะคะ เริ่มโดยการคัดกรองนักเรียนตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงขออภัยค่ะ เริ่มตั้งแต่ชั้นป.2 ถึงชั้นป.6 นะคะ พอคัดกรองเสร็จแล้วเราก็ได้ข้อมูลมาก็แบ่งกลุ่มตามสภาพปัญหาเป็น 7 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มนักเรียนที่ไม่รู้จัก สระพยัญชนะ แล้วก็แม่กอกานะคะ กลุ่มที่ 2 กลุ่ม การผันวรรณยุกต์ นะคะ กลุ่มที่ 3 กลุ่ม คำมาตราตัวสะกด ทั้งตรงมาตราและก็ไม่ตรงมาตรานะคะ ต่อไปกลุ่มที่ 4 คือคำควบกล้ำอักษรนำนะคะ กลุ่มที่ 5 รอหันการันนะคะ กลุ่มที่ 7 ประโยคนะคะ ก็มีการ ข้อความนะคะ การผูกเรื่อง การจับใจความ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือการอ่านออกเสียง อ่านในใจ ตอบคำถามจากเรื่อง นะคะ เล่าเรื่อง แล้วก็เขียนเรื่องนะคะ จากกลุ่มทั้ง 7 เนี่ย เราจะ เห็นได้ว่า นักเรียน จะไม่ใช่นักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ทั้งหมดทั้ง 8 กลุ่มนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่กลุ่มประโยคเนี่ยนะคะ จะเป็นกลุ่มที่อ่านออกเขียนได้แล้ว แต่ว่านักเรียน จะเขียนเป็นประโยคเขียนเป็นเรื่องราวไม่ได้ ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ 8 เนี่ยเป็นกลุ่มที่นักเรียนเก่งแล้วนะคะ แต่เราจะเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองให้สูงขึ้นนะคะ จากตัวอย่างที่ผ่านมาเราได้เป็นตัวแทนในระดับเขตพื้นที่ไปแข่งมหกรรมวิชาการในระดับภาคนะคะ ในเรื่องการแต่งกลอนนะคะ การแต่งกลอนค่ะ ผลที่ได้นะคะจากการดำเนินกิจกรรม จะบอกว่าคุณครูทุกคนทุ่มเทนะคะ แล้วก็ทำต่อเนื่องไม่ได้หยุดนะ ทำให้นักเรียนและผู้ปกครองนะคะ เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เพื่อที่จะแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้สามารถอ่านออกเขียนได้ และข้ามกลุ่มต่อต่อไปเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียน และนำสิ่งที่ได้ไปใช้ในการเรียนกลุ่มสาระต่างๆ ค่ะ